มาต่อกันที่ข้อ 12 เลยค่ะ หลังจากที่ข้อที่ผ่านๆมานิดใกล้ๆที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ คือเราเรียนรู้ไปว่าถ้าจะหาเศษเหลือเนี่ยต้องหายังไง แล้วก็เรารู้แล้วว่า พหุนาม จะเป็นตัวประกอบของอีกตัวหนึ่งอ่ะ คือเศษเหลือต้องเป็น0เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามาใช้ทฤษฎีเศษเหลืออันเนี้ยมาช่วยในการแยกตัวประกอบกันดีกว่า ค่ะ ก็เหมือนกับทุกๆข้อที่ผ่านมา เราจะทำการสมมุติ px ก่อนแล้วกัน ให้ px มีค่าเท่ากับ x กำลัง3ลบ 8x กำลัง2บวก 19x ลบ12สำหรับข้อกอไก่นี้นะคะ แล้ว สิ่งที่เราต้องทำต่อมา ก็คือหาพจน์ที่เป็นค่าคงที่ในนี้ ซึ่งก็คือลบ12นั่นเอง พอเรารู้แล้วว่าลบ12เป็นค่าคงที่เนี่ย ต่อมาเราต้องหาจำนวนเต็มทุกตัวที่หารลบ12ได้ลงตัว ก็คือ จำนวนเต็ม ที่หาร ลบ12ได้ ลงตัว ได้แก่อะไรบ้างคะ คำตอบก็คือ1ค่ะ แน่นอน ยังไงก็ลงตัว ต่อจาก1ก็เป็น2กับลบ2ตามด้วย3กับลบ3 4กับลบ4ส่วน5นั้นหารไม่ลง ตัวที่หารลงต่อมาก็คือ6กับลบ6แล้วต่อไปก็เป็น12กับลบ12เลยค่ะ ทีนี้เราก็ได้คำตอบออกมาแล้วว่าจำนวนเต็มเหล่านี้ หารลง เพราะฉะนั้นต่อมาเราต้องมาช่วยกันหา ไล่ไปทีละตัวเลยว่าตัวไหนที่ เศษเหลือเป็น0บ้าง เริ่มจากตัวแรกกันก่อนเลย เราต้องเริ่มหาจาก p1 มาดูกันว่า p1 เนี่ยเป็นเท่าไหร่ ก็คือแทน1ลงไปเป็น1กำลัง3ลบ8คูณ1กำลัง2บวก19คูณ1แล้วก็ลบ12 1กำลัง3เนี่ยมีค่าเท่ากับ1 1กำลัง2เป็น1 1คูณลบ8ก็เป็นลบ8 19คูณ1เนี่ยได้19แล้วสุดท้ายก็ลบ12 1ลบ8ได้ลบ7 9ลบ19ลบ12ได้บวก7เพราะฉะนั้นลบ7บวก7เนี่ยเป็น0เฮ้ยข้อนี้ ออกมาด้วยความรวดเร็วมากๆเลยค่ะ คือ เราเลือก สิ่งที่เราต้องทำหลังจากที่เรารู้แล้วว่าจำนวนเหล่านี้ หารลบ12ได้ลงตัวหน้าที่ต่อมาคือต้องไล่แทนว่า p ของจำนวนใดในนี้ มีค่าเท่ากับ0ซึ่งข้อนี้ออกมาเร็วมากว่า p 1เนี่ยเป็น0ถ้า p 1เป็น0แปลว่า x ลบ1เป็น ตัวประกอบของ px นั่นเองค่ะ ทีนี้เรารู้แล้วว่า x ลบ1อ่ะเป็นตัวประกอบของ px เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากรู้ว่า x ลบ1คูณอะไรแล้วได้ px อ่ะหน้าที่ของเราก็คือต้องตั้งหาร โดยเอา px เป็นตัวตั้งแล้วก็ x ลบ1เป็นตัวหารแล้วก็จะได้ผลลัพธ์ออกมา ซึ่งข้อนี้ก็คือต้องตั้งว่า x กำลัง3ลบ 8x กำลัง2บวก 19x ลบ12แล้วก็หารด้วย x ลบ1มาช่วยกันหารเร็วค่ะ ก็ x คูณอะไรได้ x กำลัง3คำตอบก็คือ x กำลัง2แล้วก็เอา x กำลัง2คูณกลับเข้าไปที่ตัวนี้ ก็จะเป็น x กำลัง3ลบ x กำลัง2นั่นเอง พอคูณคืนเสร็จปั๊บก็ ทำการลบกัน ลบ 8x กำลัง2ลบ x กำลัง2มีค่าเท่ากับ ลบ 7x กำลัง2ค่ะส่วน x กำลัง3กับ x กำลัง3เนี่ยลบกันยังไงก็เป็น0อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นต่อมาเราก็จะทำการดึงบวก 19x ลงมา ต่อมาเราก็ต้องหาว่า x คูณอะไรได้ลบ 7x กำลัง2ซึ่งคำตอบก็คือลบ 7x นั่นเอง เสร็จปั๊บเราก็ทำการคูณคืนค่ะ x คูณกับลบ 7x ก็เป็นลบ 7x กำลัง2ลบ1คูณลบ 7x ก็เป็นบวก 7x พอคูณเสร็จปั๊บก็ลบกัน 19x ลบ 7x เหลือ 12x ค่ะ พอลบเสร็จปั๊บก็ทำการดึงตัวนี้ลงมา พอดึงเสร็จปั๊บก็หาว่า x คูณอะไรแล้วได้ 12x คำตอบก็คือ 12 เสร็จแล้วก็คูณคืนค่ะ ก็กลายเป็น 12x ลบ 12 ซึ่ง2ตัวนี้ลบกันก็เหลือ 0 เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้เราก็เลยได้ออกมาว่า px ซึ่งก็คือ x กำลัง3ลบ 8x กำลัง2บวก 19x ลบ 12เนี่ยมีค่าเท่ากับ x ลบ1คูณอยู่กับ x กำลัง2ลบ 7x บวก 12นั่นเอง เราแยกตัวประกอบเสร็จไป1 step แล้วค่ะ แต่ว่าก้อนนี้มันยังเยอะอยู่เลยอะ แล้วเราก็สามารถแยกตัวประกอบของมันได้ด้วย ซึ่ง หน้าที่ของเราก็คือต้องหาว่าอะไร2ตัวคูณกันได้ลบ12แล้วรวมกันได้ลบ7ขอโทษค่ะคูณกันได้12แล้วก็บวกกันได้ลบ7ซึ่งคำตอบก็คือ12เนี่ยมันเกิดจาก3คูณ4แต่เพื่อให้มันรวมกันแล้วได้ลบ7ก็ต้องเขียนลบไว้แบบนี้ เพราะฉะนั้นเราได้คำตอบแล้วค่ะสำหรับข้อกอไก่ที่ให้แยกตัวประกอบของข้อนี้ ซึ่งถ้าจะให้ทวนขั้นตอนการทำก็น่าจะเป็นประมาณว่า อย่างแรกเลย เราต้องหาจำนวนเต็มทุกตัวที่หารค่าคงที่ของมันได้ลงตัว ค่าคำว่าค่าคงที่ก็คือค่าที่แบบไม่ติด x ไม่ติด y ไม่ติดอะไรเลย เป็นตัวเลขโดดๆแบบนี้ค่ะ ซึ่งในข้อนี้คือลบ12ใช่ไหม แล้วเราก็ต้องหาทุกตัวที่หารมันลงตัว หรือพูดง่ายๆคือหาตัวประกอบของมัน ซึ่งเอาทั้งค่าบวกแล้วก็ค่าลบ เสร็จแล้วถัดมาเราต้องเอาตัวเลขตรงนี้ไปแทนใน p หา p 1 p ลบ1 p 2 p ลบ2ไปเรื่อยๆทุกตัว จนกว่าจะเจอตัวที่ทำให้มันเป็น0ซึ่งข้อนี้เราโชคดีมากตรงที่เราเจอตั้งแต่ p 1เลย ก็คือตั้งแต่ตัวแรกที่เราแทน เมื่อเราพบว่ามันเป็น0แล้วก็แปลว่า x ลบ1จะต้องเป็นตัวประกอบของ px แต่ทีนี้เราไม่รู้ว่า x ลบ1มันคูณอยู่กับอะไรถึงได้ px เราก็เลยต้องตั้งหาร ซึ่งวิธีการตั้งหารเนี่ยน้องก็เคยเรียนมาแล้ว แล้วที่ก็ทำแบบช้าๆให้น้องดูให้เห็นว่ามันหารแบบนี้นะ แล้วพอหารเสร็จปั๊บก็เลยได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นตัวนี้ ก็แปลว่าตัวนี้คูณตัวเนี้ยต้องได้ตัวตั้ง พี่ก็เลยเขียนแบบนี้ออกมา แล้วบังเอิญว่าตัวเนี้ยมันสามารถแยกตัวประกอบต่อได้ เป็นแบบนี้ พอแยกเสร็จปั๊บมันก็เลยทำให้เราได้คำตอบสุดท้ายออกมา ก็เลยเสร็จแล้วสำหรับข้อแรก แต่ว่ามันยังไม่พอเพราะว่าเราต้องไปดูข้อถัดไป ข้อขอไข่ ให้แยกตัวประกอบของ x กำลัง3ลบ 19x ลบ30สำหรับข้อนี้ก็เหมือนเดิม ก่อนอื่นเราต้องสมมุติ px ก่อน ก็เลยให้ px มีค่าเท่ากับ x กำลัง3ลบ 19x ลบ30สำหรับข้อนี้เนี่ย ค่าคงที่คือลบ30เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาจำนวนเต็มทั้งหมด ที่หารลบ30ได้ลงตัวนั่นเอง ซึ่งมันก็ได้แก่ 1 ลบ 1 2 ลบ 2 3 ลบ 3 4 ไม่ได้ แล้วก็ 5 ลบ 5 แล้วก็ 6 ลบ 6 10 ลบ 10 15 ลบ 15 แล้วก็ 30 ลบ 30 นั่นเองค่ะ เมื่อหาจำนวนเต็มทุกตัวได้แบบนี้แล้ว ขั้นตอนถัดมาก็คือหาค่าของ p ตรงนี้แต่ละค่า จนกว่าจะเจอค่าที่ทำให้มันเป็น0ได้ ก็เริ่มจากตัวเลขน้อยๆอย่าง1ก่อนละกันค่ะ มาหา p 1กัน จะหาได้ก็ต้องแทน1เข้าไปในนี้ ก็เป็น1กำลัง3ลบ19คูณ1แล้วสุดท้ายลบอีก30 1กำลัง3เนี่ยได้1แล้วก็ลบ19คูณ1ก็เป็นลบ19แล้วสุดท้ายก็ลบ30ซึ่ง1ลบ19เนี่ยได้ลบ18ลบ18ลบ30เป็นลบ48ไม่เท่ากับ0เพราะฉะนั้น1ใช้ไม่ได้ค่ะ ต่อมาเราก็เลยมาหากันลบ1ละกัน ถ้าเราแทนเป็นลบ1ก็จะเป็นลบ1กำลัง3ลบ19คูณกับลบ1แล้วก็ลบอีก30ลบ1กำลัง3เนี่ยได้ลบ1ลบ19คูณลบ1ลบลบเป็นบวกก็เลยออกมาเป็นบวก19แล้วก็สุดท้ายคือลบ30ลบ1บวก19เนี่ยได้18 18ลบ30เนี่ยเป็นลบ12ไม่เท่ากับ0แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นลบ1ก็ไม่เอา ผ่านไป2ตัวยังไม่เจอ อย่าเพิ่งท้อใจ หาตัวถัดไป p 2 p 2ก็แทน2ลงไปในนี้ค่ะ ก็เป็น2กำลัง3ลบ19คูณ2ลบ30นั่นเอง2กำลัง3เนี่ยได้8 19คูณ2ได้38แล้วก็ลบอีก30 8ลบ38ได้ลบ30ลบ30ลบ30เป็นลบ60ก็ไม่เท่ากับ0เพราะฉะนั้น2ก็ยังคงไม่เอาค่ะ ในเมื่อ2ไม่เอาไปดูลบ2กันต่อ ถ้าแทนลบ2ก็จะเป็นลบ2กำลัง3ลบ19คูณลบ2แล้วสุดท้ายก็ลบอีก30ค่ะ ลบ2กำลัง3เนี่ยได้ลบ8ลบ19คูณลบ2ได้38แล้วก็ลบอีก30 ลบ8บวก38ได้30ค่ะ30ลบ30เหลือ0หาเจอแล้วค่ะตัวที่จะใช้ ก็คือ p ลบ2นั่นเองแล้วถ้า p ลบ2เท่ากับ0นั่นแสดงว่า x ลบลบ2หรือก็คือ x บวก2นั่นแหละค่ะ เป็นตัวประกอบ ของ px ในเมื่อรู้แล้วว่ามันเป็นตัวประกอบเราไปหาผลหารกันดีกว่า ดูว่า x กำลัง3ลบ 19x ลบ30หารด้วย x บวก2เนี่ย จะได้คำตอบเป็นเท่าไหร่ x คูณอะไรแล้วได้ x กำลัง3คะ คำตอบก็คือ x กำลัง2 x กำลัง2คูณ x บวก2ได้ x กำลัง2บวก 2x กำลัง2อันนี้เป็น x กำลัง3ค่ะ เสร็จแล้ว สำหรับข้อนี้เนี่ยความจริงมันต้องมี 0x กำลัง2อยู่ แต่ว่าพี่ลืมเขียน มันต้องบวก 0x กำลัง2ด้วย แล้ว 0x กำลัง2ลบ 2x กำลัง2เนี่ย เป็นลบ 2x กำลัง2ค่ะ ตัว x กำลัง3กับ x กำลัง3ลบกันก็เป็น0หลังจากลบกันเสร็จแล้วเราต้องดึงตัวถัดไปลงมาซึ่งตัวถัดไปก็คือลบ 19x เพราะฉะนั้นต่อมาเราก็ต้องหาว่า x คูณอะไรจะได้ลบ 2x กำลัง2ซึ่งคำตอบก็คือลบ 2x นั่นเอง เสร็จแล้วเราก็คูณคืนกันดีกว่า x ลบ x บวก2คูณกับลบ 2x ก็เป็นลบ 2x กำลัง2ลบ 4x ลบ19ลบลบ4ก็เป็นลบ19บวก4ลบ19บวก4ได้ ลบ 15x ค่ะ พอลบกันเสร็จแล้วก็ดึงตัวถัดไปลงมาซึ่งก็คือลบ30 x คูณอะไรแล้วได้ลบ 15x คำตอบก็คือลบ15ค่ะ ลบ15คูณ x บวก2เป็นลบ 15x ลบ30ซึ่ง2ตัวนี้ลบกันก็เป็น0เพราะฉะนั้นแล้วข้อนี้ก็เลยได้คำตอบว่า x กำลัง3ลบ 19x ลบ30เนี่ย มีค่าเท่ากับ x บวก2คูณอยู่กับ x กำลัง2ลบ 2x ลบ15ค่ะ ซึ่ง สิ่งที่อยู่ในวงเล็บนี้ก็สามารถแยกตัวประกอบต่อได้ ฉะนั้นพี่ก็จะมาแยกตัวประกอบกัน15เนี่ยคือ5คูณ3แต่ว่าจะใส่เครื่องหมายยังไงเพื่อให้ตรงกลางเป็นลบ2คำตอบก็คือลบ5บวก3นั่นเองค่ะ ก็เลยเสร็จแล้วสำหรับการแยกตัวประกอบของข้อขอไข่นี้ ขั้นตอนการทำก็เหมือนข้อกอไก่ทุกๆอย่างเลย มาถึงข้อย่อยข้อที่3ข้อคอควาย ข้อนี้เขาให้แยกตัวประกอบของ x กำลัง4บวก 2x กำลัง3ลบ 11x กำลัง2ลบ 12x บวก36สำหรับข้อนี้ก็ เหมือนเดิมค่ะ การจะแยกตัวประกอบโดยใช้ทฤษฎีบทเศษเหลือ ก็ขอสมมุติให้ px เป็น x กำลัง4บวก 2x กำลัง3ลบ 11x กำลัง2ลบ 12x บวก36พอสมมุติเสร็จปั๊บก็จะต้องหาจำนวนเต็มที่หารค่าคงที่ ซึ่งในที่นี้ก็คือ36ได้ลงตัว ได้แก่1ลบ1 2ลบ2 3ลบ3 4ลบ4 5หารไม่ลงไม่เอาค่ะ ไป6เลย6ลบ6 7ไม่ลง8ไม่ลง9ต่อจาก9ก็เป็น12ลบ12 18ลบ18แล้วก็36กับลบ36ค่ะ พอหาได้แบบนี้เสร็จปั๊บ ต่อมาก็แทนค่าทุกตัว หา p ของทุกตัวต่อไปนี้จนกว่าจะหาค่าที่เป็น0เจอใช่ไหมคะ มาช่วยกันหาเร็ว เริ่มจากเลขน้อยๆอย่าง1ก่อน p 1ก็จะมีค่าเท่ากับ1กำลัง4บวก2คูณ1กำลัง3ลบ11คูณ1กำลัง2แล้วก็ลบ12คูณ1สุดท้ายก็บวกอีก36ค่ะ1กำลัง4เป็น1 2คูณ1กำลัง3เป็น2ลบ11คูณ1กำลัง2เป็นลบ11ลบ12คูณ1เป็นลบ12แล้วก็บวกอีก36 1บวก2เนี่ยได้3 3ลบ11เป็นลบ8ลบ8ลบ12เป็นลบ20ลบ20บวก36ไม่เท่ากับ0ค่ะ เพราะฉะนั้น1ไม่เอา ในเมื่อ1ไม่เอาแล้วไปดูลบ1กันบ้าง ก็จะเป็นลบ1กำลัง4บวก2คูณลบ1กำลัง3ลบ11คูณลบ1กำลัง2ลบ12คูณลบ1แล้วก็บวกอีก36ค่ะ ลบ1กำลัง4เนี่ยมีค่าเท่ากับ1 2คูณลบ1กำลัง3ออกมาเป็นลบ2ลบ11คูณลบ1กำลัง2ออกมาเป็นลบ11ลบ12คูณลบ1เป็นบวก12แล้วสุดท้ายบวกด้วย36ค่ะ1ลบ2เป็นลบ1ลบ1ลบ11เป็นลบ12ลบ12บวก12เป็น0 0บวก36ได้36ไม่เท่ากับ0เพราะฉะนั้นลบ1ก็ไม่เอาค่ะ ดังนั้นเราไปต่อกันที่เลข2กันเลย มาดูว่า p 2จะลงไหม p 2เนี่ย ก็จะมีค่าเท่ากับ2กำลัง4บวก2คูณ2กำลัง3ลบ11คูณ2กำลัง2ลบ12คูณ2แล้วก็บวกอีก36 2กำลัง4เนี่ยได้16 2กำลัง3ได้8 8 2อีก16 2กำลัง2เนี่ยได้4 4คูณลบ11ก็เป็นลบ44ค่ะ ลบ12คูณ2เป็นลบ24แล้วก็สุดท้ายบวกอีก36 16บวก16เนี่ยได้32ลบ44ลบ24เนี่ยออกมาเป็นลบ68แล้วก็สุดท้ายบวกอีก36ซึ่ง32บวก36เนี่ยได้68แล้ว68ลบ68มันก็เหลือ0พอดี เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้ออกมาแล้วว่า p 2เนี่ยแหละที่มีค่าเท่ากับ0ถ้า p 2เท่ากับ0ก็แปลว่า x ลบ2เป็น ตัวประกอบ ของ px ในเมื่อเรารู้แล้วว่ามันเป็นตัวประกอบเนี่ยนะคะ เราก็ต้องหาว่า x ลบ2คูณอะไรแล้วได้ px ซึ่งจะหาได้ก็ต้องเอา px หารด้วย x ลบ2นั่นเอง ซึ่ง px ก็คือ x กำลัง4บวก 2x กำลัง3ลบ 11x กำลัง2ลบ 12x บวก36หารด้วย x ลบ2นั่นเอง เพราะว่า x ลบ2เป็นตัวประกอบ มาช่วยกันหารเร็ว x คูณอะไรได้ x กำลัง4คำตอบก็คือ x กำลัง3ค่ะ ก็คูณคืนเป็น แบบนี้ 2x กำลัง3ลบลบ 2x กำลัง3ลบลบเป็นบวก เพราะฉะนั้นออกมาเป็น 4x กำลัง3ลบกันเสร็จแล้วก็ดึงตัวถัดไปลงมา x คูณอะไรได้ 4x กำลัง3คำตอบก็คือ 4x กำลัง2คูณคืนก็จะเป็น 4x กำลัง3 4x กำลัง2คูณลบ2เป็นลบ 8x กำลัง2ลบ8ลบลบขอโทษค่ะลบ11ลบลบ8ก็คือลบ11บวก8ออกมาเป็นลบ 3x กำลัง2เสร็จแล้วก็ดึงลบ 12x ลงมา x คูณกับลบ 3x ได้ลบ 3x กำลัง2ก็คูณคืนเป็นลบ 3x กำลัง2บวก 6x 2ตัวนี้ลบกันได้ลบ 18x แล้วก็ดึง 36 ลงมา x คูณกับลบ 18 ได้ลบ 18x เพราะฉะนั้นก็เลยคูณคืนออกมาเป็นแบบนี้ 2 ตัวนี้ลบกันก็เป็น 0 แน่นอน เพราะฉะนั้นเมื่อหารเสร็จแล้วก็เลยได้คำตอบออกมาว่า x กำลัง4บวก 2x กำลัง3ลบ 11x กำลัง2ลบ 12x บวก 36 เนี่ยมีค่าเท่ากับ x ลบ2คูณ x กำลัง3บวก 4x กำลัง2ลบ 3x ลบ 18 นั่นเองค่ะ แต่ว่าตอนนี้เราเพิ่งแยกตัวประกอบเสร็จไปแค่ตัวเดียว เพิ่งดึงออกมาได้แค่ตัวเดียว เราสังเกตเห็นว่าก้อนนี้ยังบิ๊กเบิ่มเทิมอยู่เลย เรามาช่วยกันแยกตัวประกอบตัวนี้กันต่อดีกว่าค่ะ การจะแยกตัวประกอบตัวนี้ เราก็ต้องสมมุติให้ qx มีค่าเท่ากับ x กำลัง3บวก 4x กำลัง2ลบ 3x ลบ 18 ซึ่งเราต่อมาหลังจากสมมุติแล้วเนี่ย เราก็ต้องหาจำนวนเต็มที่หารค่าคงที่ในที่นี้ก็คือลบ18ได้ลงตัว ได้แก่ 1 แน่นอนค่ะ แล้วก็ลบ1 2ลบ2 3ลบ3 6ลบ6 9ลบ9แล้วก็18กับลบ18แต่เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเรารู้แล้วว่า1กับลบ1อ่ะเราตัดทิ้งไปแล้ว เพราะฉะนั้นพี่ก็ตัดทิ้ง เพราะฉะนั้นเราจะมาเช็คกันที่2อีกรอบ หลายคนถามว่าในเมื่อ2อ่ะความจริงก็ใช้ไปแล้วทำไมถึงยังเอามาคิดอีกคำตอบก็คือมันอาจจะเป็น x ลบ2ทั้งหมดกำลังแบบยกกำลัง2ก็ได้ค่ะเวลาแยกตัวประกอบออกมาแล้ว เพราะฉะนั้นความจริงแล้ว2ตัวนี้ก็ยังมีสิทธิ์ที่จะหารลงตัวอยู่ แต่ว่า1กับลบ1อ่ะยังไงก็ไม่ลงแล้วแน่ๆก็มาหา p 2กันดีกว่าขอโทษค่ะ q 2 q 2ก็ต้องมีค่าเท่ากับ2กำลัง3บวก4คูณ2กำลัง2ลบ3คูณ2แล้วก็ลบ18 2กำลัง3เนี่ยได้8 2 2 4 4 4 16 3คูณ2เนี่ยได้6แล้วก็ลบอีก18 18บวก6เนี่ย8บวก16เนี่ยได้24ค่ะ ลบ6ลบ18ก็ลบ24เพราะฉะนั้น24ลบ24เนี่ยเป็น0เห็นไหมคะแต่ถ้า q 2เท่ากับ0เนี่ยก็แปลว่า x ลบ2เป็น ตัวประกอบ ของ qx นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราต้องเอา qx ไปหารด้วย x ลบ2เพื่อหาคำตอบ ก็ qx ของเราคือ x กำลัง3บวก 4x กำลัง2ลบ 3x ลบ18เราต้องหารด้วย x ลบ2 x คูณอะไรแล้วได้ x กำลัง3คำตอบก็คือ x กำลัง2ก็คูณคืนลงมา พอคูณคืนเสร็จปั๊บก็จับมาลบกัน4ลบลบ2เป็น4บวก2ก็คือ 6x กำลัง2เสร็จแล้วก็ดึงลบ 3x x คูณอะไรเอ่ยได้ลบได้ 6x กำลัง2คำตอบก็คือ 6x เสร็จแล้วก็คูณคืน ก็จะออกมาเป็นลบ 12x เสร็จแล้วก็ลบกันเหมือนเดิมลบ3ลบลบ12ก็คือลบ3บวก12หรือก็คือ 9x จากนั้นก็ดึงลบ18ลงมา x คูณอะไรได้ 9x คำตอบก็คือ9คูณคืนเป็น 9x 9คูณลบ2เป็นลบ18ลบกันเหลือ0เพราะฉะนั้นแล้ว x กำลัง3บวก 4x กำลัง2ลบ 3x ลบ18เนี่ยมีค่าเท่ากับ x ลบ2คูณอยู่กับ x กำลัง2บวก 6x บวก9และ อันนี้เนี่ยเป็นกำลัง2แยกตัวประกอบง่ายๆแล้ว x กำลัง2บวก 6x บวก9อะไรเอ่ยคูณกันได้9แล้วบวกกันได้6คำตอบก็คือ3นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยได้เป็น x บวก3กับ x บวก3ทีนี้ เนื่องจากว่า ก่อนหน้านี้เรารู้ว่า โจทย์ที่เขาให้มาเขียนได้เป็น x ลบ2คูณกับตัวนี้ ซึ่งต่อมาเราก็รู้อีกว่าตัวนี้มันได้เป็นเท่านี้ออกมา เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วอ่ะเราก็เลยสรุปได้ว่าโจทย์ที่เขาให้มาหรือก็คือ x กำลัง4บวก 2x กำลัง3ลบ 11x กำลัง2ลบ 12x บวก36เนี่ย มีค่าเท่ากับ x ลบ2 x ลบ2คูณอยู่กับก้อนนี้ ซึ่งก้อนนี้ก็คือ3ตัวนี้คูณกัน เพราะฉะนั้นก็จะรวมเป็น x ลบ2 x บวก3แล้วก็ x บวก3แต่น้องๆสังเกตเห็นไหมคะว่ามันเป็นซ้ำกันซ้ำกัน เพราะฉะนั้นพี่ขอรวมเป็น x ลบ2กำลัง2กับ x บวก3กำลัง2นั่นเอง เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับการแยกตัวประกอบข้อนี้ เย่ ก็ จบแล้วค่ะสำหรับข้อ 12
ขอพักเดี๋ยวนึงเนาะ